ค่ะก็ตามภาษาเฮาเนาะแม่เนาะกับแบบว่าเฮากับมาหมอลำเราก็จะชอบไปอยู่หน้าเวทีหน้าหันหมอลำสิแม่กับแบบอุ้ยไม่คิดว่าแบบจะมีวันหนึ่งแบบเราได้มีโอกาสมาอยู่บนเวทีแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบมาชื่นชมเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูน Channel นะคะ
สวัสดีค่ะโกกิเบอรี่ Channel ค่ะ
ปกติเราต้องอยู่สามคนใช่ไหม
กับแม่ปอ
อืม
คนสวยของเรา
อืม เมื่อคืนนี้โกกิเดินมาถึงบ้านเหรอมาถึงเหรอ
แม่หนูไม่ได้เดิน
เออไม่
หนูอ่ะ หนูนั่งทางรถตู้มาเนาะแม่ต้อยไปรับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อ
ถึงประมาณตีสี่
แน่นอนหรือยัง
ไม่ค่อยได้นอนแทบไม่ค่อยได้นอนเลยค่ะแม่
Thinking เหรอ
ไม่
Thinking เพราะว่าจะร้องเพลงอะไรใช่ไหม
หนู ไม่ไม่เหมือนเหมือนกับว่าแบบเข้าเข้าเข้าแบบว่ามาหอดปุ๊บแล้วเข้าไปนอนทั้งรถแล้วสินะนอนทั้งรถนี่กับแบบว่าได้นอนสบายเลยพี่น้องมันก็นั่งเนาะมันก็นั่งหลับมันก็แบบพอมานอนอย่างนี้ปุ๊บคือตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้องมาเตรียมตัวซ้อมไง
นอนมันกันนางมันนั่งพัก
check sound เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาซ้อมมาหลายวันแล้วเขาซ้อมใจดนตรีสดหลายมื้อแล้ว
ตอนแรกอ่ะแม่นึกว่าโกกีน่ะแม่ก่อนแล้วอืม
เป็นบอ คือคือหนูนะมาซ้อมมือเช้านี่ก็คือซ้อมใจดนตรีเนี่ยมือเช้านี่เลยแล้วก็
แต่ก็โอเคที่แม่เห็นอยู่
แต่โอเคอยู่ใช่ไหมคะ
โอเคมาก
ภาวนาว่าอย่าให้เจ้าของหลงเหนือสิแบบมักหลงเหนือเพราะว่าเรามีเวลาในการซ้อมน้อยกว่าเพื่อนเพราะว่าเราอยู่ไกลเราไม่ได้อยู่นี่ตลอดเราก็แบบเหมือนเวลาซ้อมก็น้อยกว่าเพื่อนจริงๆนะ
แม่ เอฟ ซี ถามตลอดถ้าโกกิมาถ่ายกับโกกิให้แม่หน่อยนะล
ค่ะขอบคุณค่ะ
ูก อืมมอแน่มอแน่เด้จุดอาจจะไปหาน้องอยู่ที่อุดรก็ได้นะครับเวลา
เอามาอีกแล้วเหรอแม่
ไม่เวลาเราเวลาเราไม่มีงานไง
อ๋อโอเคค่ะ
เราจะได้นัดเจอกันไปกินข้าวไปคุยอะไรไปเยี่ยมบ้าน
ค่ะ
ไปเยี่ยมบ้านอีกรอบแล้วก็ไปหาคุณพ่ออะไรแบบนี้ไงอืมเพราะว่าคุณพ่อของของ
ค่ะ ค่ะ ของหนู
อืมก็ก็เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก
ค่ะ อ๋อก็รู้จักกับแม่
อืมแก add มาไงแม่ก็เลยรับนะครับพี่น้อง
ค่ะ ก็เป็นอ่าครอบครัวในทองฟินแลนด์เนาะก็จะแบบว่ามีอะไรก็พูดคุยกันแบบอะไร
อืม แมนค่ะแล้วก็เมื่อวานแม่ก็มอบเสื้อให้น้องน้ำตาลมี เอฟ ซี ซื้อให้
อ๋อน่ารักมาก
อืมขอบคุณแม่รัตดาเด้อที่ที่แบบว่าที่ส่งมาให้น้องอุดหนุนแม่ไงที่แม่ขายเสื้อที่โกกิเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะโอ้ยสิมีอัน
อืม
เอฟ ซี อันโกกิเบอรีมาสื่อเสือนั่นไม่ตื่นไหนรู้ป่ะเนาะ
โอ้ยอาจจะมีเด้โกกิอาจจะมีนะ
วันเอฟ ซี จะดีนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแบบโอ้ยโกกิก็อยากมีเสื้อสวยๆใส่บ้างเหมือนกันนะคะ
เออ แต่เสื้อกับแม่สวยไหม
สวยทุกคนใส่หมดแล้วหนูยังไม่ได้ใส่กับเพื่อนหนูก็เลยโอ้ยรอก่อนนะรอแบบจะมีใครใจดีแบบว่าใจดีแบบ
ใจใจดีหรือแม่จะให้ฟรีเป็นพรีเซนเตอร์
อ้ายแม่ว่าไปไม่ได้อาจจะมีคนแบบว่าใจดีแบบอุ้ยสงสารหรือว่าเอ็นดูโกกิเบอรี่แบบโอ้ยอย่างอันบริใส่น้ำมูจริงนะเขาอาจจะติดต่อได้
ปกตินะครับพี่น้องปกติวันแรกที่เราเจอกันเราก็คือปากันเลย
ปะมากแบบ
ปากันเลยก็คือปกติตามตามที่มาดามจุมมองแล้วมองมองโกกีแล้ว
ค่ะ
มองแล้วว่าเออเด็กน้อยคนนี้บางคนภายนอกอาจจะดูแบบว่าแกร่งแกร่งกลางกลางแต่พอแต่พอเขาได้คุยกันสามสามเลยที่เขาได้คุยกันเห็นคลิปออกไป
ค่ะ
มันเหมือนแบบว่าวันนั้นไม่อยากกลับเลยนะเรามีความรู้สึกดีๆ
ขอบคุณค่ะ
เออมีความรู้สึกที่ดีต่อกันคือว่าเราเป็นคนเหมือนคนสู้ชีวิตมาด้วยกัน
ค่ะ
อืม ตราบใดที่จูนก็คือแต่ก่อนจูนว่ามีผัวฝรั่งจูนกับกระสู่แม่กระสู่
ก็สู้มาเยอะเหมือนกัน
สู้มาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
จนกว่าจะประสบผลสำเร็จในครั้งนี้
ค่ะ
นะคะก็เหมือนน้องโกกี
ก็จะพยายามสู้เหมือนกันนะคะพี่น้องกัน
อืม อืม
ดูกันไปเรื่อยๆเนาะแบบอยากอยากจะดูว่าจะของโอ้ยตัวเองมาอยู่ในสายนี้แบบจะไปได้ไกลขนาดไหนเพราะว่ามีพี่เพลอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบพี่บิ๊กแล้วก็ไม่ว่า
อืม เออ อืม พี่สะใภ้อ่ะเนาะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบแม่จูนแม่ปอหรือว่าพี่ๆต่างๆทุกๆคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังที่คอยแบบอุ้ยแบบแต่งองค์ทรงเครื่องให้กับหนูแล้วก็แบบคอยคอยคอยเติมแต่งคอยบอกว่าเออปรับนั่นปรับนี่อะไรอย่างเงี้ยพยายาม
แมนครับ แมน ปกติเคยแต่งแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยค่ะแม่
บ่เคยเลยบอก
ค่ะหนูปกติหนูแบบเป็นคนที่มีความฝันอยู่นะว่าเออชอบหมอลำแต่ว่าเราก็ทำได้แค่เราทำได้แค่เราไปดูแค่หน้าเวทีหมอลำค่ะก็ตามภาษาเฮาเนาะแม่เนาะกับแบบว่าเฮากับมาหมอลำเราก็จะชอบไปอยู่หน้าเวทีหน้าหันหมอลำแม่กับแบบอุ้ยไม่คิดว่าแบบจะมีวันหนึ่งแบบเราได้มีโอกาสมาอยู่บนเวทีแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบมาชื่นชมเราเหมือนเราเหมือนเหมือนเราอยู่ในจุดที่เป็นคนดูมาก่อน
แต่ แต่รอบแต่รอบที่แล้วแต่รอบที่แล้วโกกีก็คือตีบทแตก
ค่ะก็แตกแตกไม่แตกไม่รู้แม่แต่ว่าโดนด่ายับ
แตกมาก ตุ้ยก็โดนอย่า
พี่จุ้ยก็โดนด่าแล้วก็แบบว่าสงสารน้องเคสอะไรอย่างนี้คือถ้ามองไปตามบทนะแม่เนาะ
เออ อืม อืม
ถ้าเขามองไปตามบทนี่คือเนื้อเรื่องก็คือว่าหนูเป็นตาสร้างไอ้ตุ้ยเป็นตาสร้างแต่
อืม แล้วก็แล้วก็แม่เป็นคนคน
แม่จูนก็เป็นคนแบบว่าแบบเป็นแบบว่าเป็น
เบนานะนะ
แมนเป็นแบบ
เบนานะนะ
แบบว่าเป็นแบบแม่งานแม่งานแต่งเป็นแม่จัดจัดงานแต่งเนาะก็แบบว่าเออเขากับแต่สร้างกันจริงอยู่แต่ว่าถ้ามองมองมาในเรื่องการการแสดงปุ๊บอ๋อมันก็เป็นการแสดงอะไรเงี้ยเออก็อยากแบบก็เป็นการชื่นชมชื่นชมกันจะดีกว่า
เออ อยากอยากให้อยากให้พี่น้องมองในสิ่งที่บอกว่านี่คือการแสดงของทีมงานเราก็คือว่าแต่ละอย่างสิเอามาโชว์เหมือนวันนี้เหมือนกันอืม
ก็ต้องรอชมว่าจะจะ
ก็ต้องรอชมเป็นเป็นยังไงนะคะก็คือแบบว่าก็เหมือนจูนจูนในโชว์ไปแล้วจูนเปลี่ยนชุดออกมาแล้วนะครับพี่น้องก็คือว่าพี่น้อง
ค่ะอันนี้ก็คือแม่จูนโชว์ไปแล้ว
อืมพี่น้องอาจจะเห็นสามชุดวันนี้สามโชว์วันนี้นะครับก็คือบอกว่าพี่น้องเห็นอยู่หรอกครับแต่ถามว่า ทุกโอกาสของคนเรา ถ้ามีโอกาสก็คือฝ่าเหตุ
ค่ะหนูก็คิดว่ามันคงไม่มีใครแบบ ไม่คงไม่มีใครอีกแล้วแหละที่จะได้โอกาสแบบเราอะไรเงี้ยคือมีอีกหลายๆคนที่เขาอยากมีโอกาสแบบนี้คือบางคนเขาพยายามแบบบางคนเขามาสู้มาด้วยตัวเองนะแม่เหมือนพี่แพรวอย่างเงี้ยเนาะแต่ก่อนก็คือสู้มาด้วยตัวเองกว่าจะมาถึงทุกวันนี้
นะ อืม พยายาม อืม อืม แมน แม่กับแพลวนี้เป็นแพลวเป็นรุ่นน้องแม่เรียนมาด้วยกัน
ใช่ไหม ก็คือสมัยก่อนเลย
ก็คือขี่มอเตอร์ไซค์อืมขี่มอเตอร์ไซค์ไปน้ำกันแพลวตื่นสามารถแพลวสุดไปปลูกแม่อยู่บ้านเลย
ค่ะ
อืมเออแต่แมนที่เรียนมาน้ำกันเรียนมาน้ำกัน
ก็คือสมัยจะตะกี้เลย อ๋อแต่ว่าเราหนูก็จะโชคดีหน่อยที่เป็นเป็นน้องพี่บิงเนาะแล้วก็แบบมีพี่สบายเป็นพี่แพรวก็จะโชคดีที่มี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 ผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสให้กับเราเพราะฉะนั้นหนูหนูก็จะแบบโอเคเข้าพยายามให้ดีที่สุดเพราะว่ามันมีครั้งแรกเราก็ต้องมีครั้งต่อไปแล้วเราก็จะทำยังไงให้ทุกๆครั้งที่เรามาเนี่ยให้ทุกคนที่เขาดูเนี่ยรู้ว่าเรามีความพยายามนะเราอยากจะพัฒนาตัวเองอย่างเช่นรอบที่แล้วหนูลองเป็นเพลงเพลงหมอลำธรรมดารอบนี้หนูลองเป็นเพลงใส่ก่อนใส่อารมณ์
อืม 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 แม่ อืม สกอลลัม
ใส่อารมณ์ศูนย์แพ้แต่ละตีอารมณ์ศูนย์ละกันหนูอยากลองใส่ก่อนลำน้ำหนูอยากจะรู้ว่าเอ๊ะการที่เราแบบมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเราจะต่อไป
แมนค่ะ แมน นี่ นี่คือถามมา นี่คือแบบว่า เราอยากลอง
ใช่หนูอยากลอง
อยากลองอยากลองตรงในสิ่งที่บอกว่าเออตามภาษาบ้านเขาก็สิว่าอุ้ยกูสิเฮ็ดได้บ่วะ
แมนจะเฮ็ดได้ดีซ้ำไหน
เออกูสิลองเฮ็ดมันก่อนนะคือจังเฮาเริ่มต้นเฮ็ด YouTube เป็นหยัง อ้ายกูคือเฮ็ดได้เป็นหยังกูสิลองเฮ็ดก็ได้ในเมื่อวันหนึ่ง เรามีบิ๊กดันเราเนาะเหมือนพี่มีนิลุยดันแม่มีนิลุยดันแม่มีแพรวดันแม่เหมือนเรามาทำงานแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็ขอบคุณที่เฮ็ดให้ทุกคนเนี่ยว่าที่เฮ็ดให้เขามีโอกาสในตรงนี้
ค่ะแมนอันดับแรกก็ต้องขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ทุกคนที่ที่ มีน้ำใจเมตตาที่เอ็นดูพวกเราที่แบบว่ามาติดตามพวกเราคือเอาจริงๆก็คือเป็นฐานแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับพี่แพรวนี่แหละแต่ว่าก็แบบว่าขอบคุณความเอ็นดูที่เมตตาพวกเราแบบติดตามพวกเราด้วยอะไรอย่างนี้เพราะว่าแต่ละคนที่อยู่ในวงก็เหมือนกับว่าก็เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ
อืม แมนค่ะหลักกับบ่แม่นว่าเฉพาะโกกีกับจูนบ่แม่นว่าเฉพาะ
อะไร
แพ้วบ่แม่นว่าเฉพาะผู้ใหญ่บ้านก็คือ
หลายๆคน
บิ๊กกับแพลวนี่ก็คือว่าอายุเท่านี้เขายังสามารถให้โอกาสคนอื่นปกติถ้าไปทางอื่นนี่เขาจะบอกว่าบ่ให้หายกูต้องเสียค่าเวลาฉันยังสิแต่บ่แมนนะคะอันนี้บอกถึงความดีเมื่อคืนนี่ก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วเซอร์ไพรส์แพรว
หนูดูคลิปอยู่
อืมเซอร์ไพรส์ไปแล้วก็คือว่าตกใจ
ตกใจ
อืม
เพราะว่าก่อนไงแม่ก่อนเพื่อนอะไรกันเลยก็แบบเออก็ไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยก็เป็นการนี่แหละเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์นะคะพี่น้องเซอร์ไพรส์ก็คือไงตกใจ
นั่น อืม เออ เซอร์ไพรส์ แล้วก็ แล้วก็กับสร้างกับสร้าง costume ของเขาก็คือน้องนนท์เป็นคนที่ตัดกางเกงตัดอย่างไรก็คือว่า บิ๊กมีแผนที่จะทำ แบรนด์เสื้อผ้าอืมยังสินะนะก็คือออกมาเราสามารถเปิดโอกาสในช่องทางแต่ละช่องทางแต่ละทุกคนยังสีเข้ามาสีหน้าโกกีโอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวน้องสิได้ไป
เตรียมตัว
เตรียมตัวขึ้นเวทีนะครับพี่น้องอย่าลืมเข้ามาเบิ่งนะคะให้กำลังใจโกกิด้วยน้องสาวโกกิก็เหมือนน้องสาวของมาดามจุนคนหนึ่งนะคะอีหลีวาอีหลีแม่วาอีหลีตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันที่อุดรแล้วอืมเออการเฮามีเฟซบุ๊กกันอย่างติดตามกันมาตลอดนั่นสินะคะ
โชว์ ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องให้กำลังใจส่งกำลังใจให้กับทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะแล้วก็น้องโกกิของเราด้วยแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในนี้ถ้าบ่มี เอฟ ซี กับบ่มีพวกเฮาในมือนี่คือกันหักพวกเฮาหน่อยๆแต่หักมันโดดเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ซ้ำนี่สวัสดีค่ะ